สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้มี นัดนะครับกับ พ่อใบนะครับวันนี้ก็เลย แวะนะครับหาช่างกรงเหมือนกันครับพี่น้องครับ อ่าเห็นว่า อ่าไปฝึกมาจากพ่อใบด้วยว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็เคยมาบ้านท่านครั้งหนึ่งนะครับเคยมาต่อนกกับท่านด้วยนะครับมากับพ่อขอดนะครับพ่อบันนะครับแล้วก็ บ้านท่านนี้นะครับหลายท่านคงจะจำได้นะครับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปทักทายนะครับท่าน อยู่บ้านพอดีครับพี่น้องครับถือว่า โชคดีนะครับไม่ได้ออกไปต่อนกพอดีครับช่วงนี้นะไม่รู้ว่ายังไงนกหนูปูปีกนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับช่วงนี้นะครับ ครับนี่แหละครับผมพ่อน้องครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ สบายดีพ่อช่วงนี้
สบายดีอยู่
โอ้ผมมาต่อนกกับพ่อหนอมพ่อหนอมจำผมจำจำผมได้ไหมนี่ จำได้อยู่เนาะครับ
ได้
มาต่อนกด้วยกันตั้งแต่นู้นนะครับก่อนน้ำท่วมเนาะพ่อหนอมเนาะ เราไปทางบ้านอะไรนะพ่อ
อ่านสามเหลี่ยมได้เรียบเลย
เออวันนั้นพ่อหนอมได้นกตัวเมียใช่ไหม <laughs> ผมได้ตัวผู้นะครับ
ตัวผู้
เออแต่ก็ไม่ผ่านนะพ่อนกบ่อนั้น
โอ้บ่ผ่าน
ครับที่อยู่อะไรที่อยู่ อ่าตีนเขื่อนนะใช่ไหมที่ผมได้เนาะ ก็ไม่ผ่านนะเลี้ยงไม่ขึ้นพ่อตรงนั้น
โอ้
พ่อเลี้ยงขึ้นไหมนกตรงนั้น
บ่เหลือแต่นกแม่เขานี่กันตัว
อ๋อคือไม่หมายถึงว่าแต่ก่อนนู้นเคยต่อได้ไหม
แต่ก่อนมันได้อยู่มัน
เป็นยังไงนกบ่อนั้น
มันมันมันเป็นง่วงสร้างมันสิศพตัวนึงมันสิยาว
อ๋อที่พ่อพูดครั้งนั้นคือเป็นนกปากขอใช่ไหมปากปากขอปากงช้างนี่เนาะ
เออนั่นแหละ ปลาขอนั่นแหละโอ้หมานเนาะตัวนั้นหมาน
โอ้ครับ
ตัวนั้นหมาน
ได้จากตรงนั้นเดี๋ยวพ่อ
ได้จากหันแล้ว
โอ้แสดงว่ามันมีความ
อืม
มงคลเอ้าพ่อตอนนี้เห็นนกไปไหนหมดพ่อ
มาไว้ตามเลย
เหลือกี่ตัวพ่อนกตอนนี้
ว่าเหลือหกเจ็ดตัวแล้ว
อ๋อเหลือหกเจ็ดเหลือประมาณหกเจ็ดตัว
หกเจ็ดตัวเลยล่ะ
อ๋อไม่ได้ออกแล้วแต่ก่อนนี่ออกประจำ
ออกประจำเลยมันมันอากาศเป็นที่แหละทั้งนกป่ากับบ่เห่ากับบ่ไปเลยบ่ไปต่อ
อืมทั้งฝนทั้งแดดสลับกันใช่ไหมพ่อหนอม
บ่เป็นตา
ครับผม
เมื่อวานก็ฝนตกแห้งนี่
โอ้ครับที่โนนสังเรานี่เนาะ
บ่เออแห้ง
ครับผมอันนี้บ้าน
โกกลาง
บ้านโคกกลาง
กลาง
นะครับอำเภอโนนสังนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับก็เลยแบบว่ามาแวะท่านเห็นแปลว่ากรงอันนี้ได้ทำบ้างไหมเห็นมีอยู่ใบนึงเนี่ยลูกนึงเนี่ย
เห็นมีก็มี
เออไปฝึกกับพ่อใบใช่ไหมพ่อ เนี่ยผมกำลังจะเดินทางไปหาพ่อใบนะนี่
โอ
ครับจะไปหาพ่อใบ
้ เออ
เพราะว่าจะนัดเอากรง
ว่าแล้วแล้วท่านแต่ว่ากลุ่มขึ้นมันแล้วแล้ว
ครับนั่นแหละชุดนั่นแหละนะผมนี่แหละมาเอานะครับผม
แล้วแล้ว แล้วแล้ว วัดก้อนก็มาเอามา
ครับ
วันนี้ก็ว่าเราเฮ็ดไว้ถ่ายอยู่เลย
อ่า ครับ
วันนี้ก็
ได้ยินข่าวว่าวันนั้นไปต่อนกกับพ่อขอดกับพ่อบันใช่ไหมพ่อไปหว่านข้าวตรงไหนพ่อ
วันเขาหน้าไปบัน
เออยังไงนะวันนั้นยังไงนะเรื่องมันเป็นยังไงพ่อ
ต่อไว้ป้ากันต่อแล้วกับ
ครับ
วันเขาอ่ะนี่
ครับ
เพราะวันเขาไปขอดบัดไปใส่นกไว้รอสาน้ำ
ครับ
หมดผมต่อไปทั้งทั้งตะวันตกไป
ครับ
ไปบันไปทั้งฝ่ายไง
ครับ
ทั้งสายไง
ครับ เป็นไงที่นกต่อ
นกต่อผม
พ่อขอดเป็นไง
นกกดแล้วเดินข้อคอขาด
ฮะ
ตื่นข้อข้อขาดมันหัวข้อขาด
คอขาดเลย โอ้ยนะครับแล้วเอ้า
ข้อข้อหัวไปเลย
ผมไปหาแกวันนั้นที่บ้านพ่อบันน่ะเห็นนกในพะเนียดแปลมาจากไหนอีกวันนั้นเห็นว่ามาจากต่อเมานกพ่อหนอมไปแล้ว
เออตัวหนึ่งอีกไปสองตัวเลยดิ
เลย
ไปสองตัวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
แล้ว วันนั้นน่ะวันที่นกหัวขาดนั่นน่ะ
เออหัวขาดพอหัวขาดปั๊บ
เลิกจากหว่านข้าวเสร็จ
เรียกวันเขาพก็น้ำเมาเริ่มแรงมาเลยน้ำเมาไปอีก
ตามเอานกกับพ่ออีก
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีก
โอ้นะครับพ่อขอดเหลี่ยมใส่ผมแล้วนะครับฮะ
เสียงเสียงไงได้เดี๋ยวนี้ นี่นี่เสียงไงได้เดี๋ยวนี้นกแล้ว
นั่นแหละผมผมไปวันนั้นคือมันมีนกอยู่ในพะเนียดแล้วพ่อขอดก็บอกผมว่าต่อได้นกสามตัวใช่ไหมพ่อวันนั้นใช่ไหมพากันได้กี่ตัวไหมวันนั้น
เมื่อมัวเหมือนที่
หวานข้าววันวันหวานข้าว
มันก็บ่ได้บ่ได้
ไม่ได้สักตัว
บ่
โอ้ อาจารย์ใหญ่ผมอาจารย์ขอดผมโกหกแล้วนะครับว่าได้สามตัววันนั้นนะ
บ่ได้หยัง บ่บ่ได้จักตัวฮะ
ไปหวานกี่วัน
มื้อเดียว
หวานวันวันวัน
คนหาคนหกคนนวานเขา
โอ้แล้วนกที่ตัวที่หัวขาดลาบไหมพ่อ
บ่เราไปทิ่มใส่บุ บ่บ่เห็นบ่เห็นเลย
<laughs> เอ อ แล้วก็มาเอานกพ่อหนอมไปอีกหนึ่งตัวเสียงใหญ่
บ่เห็นเลย เอ้ยคือเสียงไงไปอยู่
อืมนะครับนี่ความจริงนะครับ
ไปต่อมือก้อนก้อนมันนึงไงแล้วไปต่อ
ปรากฏแล้วนะครับนะ เออความลับไม่มีในโลกไอ้แกได้หรือยังนะพ่อเจ้าเสียงใหญ่ได้เฉลยหรือยัง ไปต่อด้วยกันอีกไหมนี่พ่อไปต่อด้วยกันอีกไหม
ยังยัง บ่ท่านได้ไป
ยังไม่ได้ไปเลย
ไปไม่แต่เราไปเมื่อนั้นก็เลยว่า
อ่า
ไปใบนั่นไปพาไปเบิ่งนก บ้านนั่นน้องแวง
ครับ
พอดีขี่ไปออกจากบ้านหนองเหลือมไปแล้ว
ครับ
ไปโคกเพียงกระเจ้านั่งกันพระเจ้าเอินใส่เลยแวกกระเจ้าก่อน
โอ้ทีมต่อนกเหรอพ่อ
เออทีมตอนนงกันสามคน
ทีมต่อนกแถวน้องนกเขียนใช่ไหม
น้องเขียน้
โอ แหล่งนั้นเลยแหล่งเหนียว
ป่านนี้พ่อเปิ้ลไปฮอดกับ
ครับ
เท่านึงกับบ้านน้องเขียนกับมาแวน้ำกันอยู่หั่น
เออ
เอาเจ้าชมนก
ไหนนะพ่อเดี๋ยวขอดูนกตัวหลักนะพ่อนกต่อหลักพ่อตัวเก่งสุดเลยเอามาดูลายหน่อยไหนเขาดูพ่อดูหน่อย
นี่ นี่นี่ นี่หอยอยู่นี่
อ่าไม่ได้ออกนานหรือยังพ่อนี่
โอ้ยออกบ่ได้ออกสองเดือนละ
<laughs> เอออันนี้ตัวหลักมาจากไหนพ่อนกตัวนี้นกภูไหม
ลูกต่อดิน
ฮะ
ลูกต่อดิน
เอาเป็นนกต่อดินเหรอ
ต่อดินทั้งต่อต้นต่อดินอะไรต้นอะไร
แล้วเป็นนกเพาะหรือว่าเป็นนกป่าร้อยพ่อ
นกป่า
โอ้นกป่าเอามาดูมาดูทั้งนั้นน่ะ นะครับ
เป็นนกป่ามันมันนกกันนั่น
เป็นนกป่าที่พ่อเอาไปลงดินเหรอพ่อ
ไปลงดินแล้วอยากที่ที่ใส่ต้นก็ได้ใส่ดินก็ได้
โอ้แต่ก่อนมันแต่ก่อนมันเป็นนกพะเนียดใช่ไหมพ่อ
นกปลาเนี่ย
โอ้นกของพ่อเองไหมหรือว่า
เอามาจากว่าจากสุรินทร์
ฮะ
ไม่ซื้อมาจากสุรินทร์
โอ้นกจากสุรินทร์
เออ
นะครับโอ้นกจากสุรินทร์ก็ต้องกินสุราละครับทีนี้
เอามาจากสุรินทร์
<laughs> โอ้
มาจากสุรินทร์
แต่เป็นนกป่าเนาะพ่อเนาะ
ป่า
ครับเป็นนกป่าร้อย แล้วเอาลงดินนี่อยู่กับเขาหรืออยู่กับพ่อถึงเอาลง หรือเอาลงมาตั้งแต่อยู่กับเขาแล้ว
ลงกับนักเขาแล้ว
โอ้
เขาลงเขาหัดแล้วเรียบร้อยแล้วได้แล้วหลายตัวแล้วนี่ก็มา
ครับ ได้หลายตัวแล้ว
ก็เลยมาได้สามตัวว่าไม่ยังพอ
โอ้ได้สามตัว
ได้สามตัวแล้ว
เป็นนกสุรินทร์นะครับ
สุรินทร์ หลานเขาเมื่อคนเลยเขาว่าพี่น้องทั้งเมียเขาว่า
อืม
เขาเลี้ยงนกก็ดีกันเลย
ครับ
ซื้อน้ำเขาก็พันหก
โอ้ตัวนี้อยู่ที่
พัน
สิบหกแดง นะครับตกใจนิดนึงครับพี่น้องครับ
ตื่น
เนาะตื่นนะครับอ่ะ
ตื่นตื่น
เออนะครับนี่แหละคือ หนึ่งตัวนะครับที่ ตอนนี้พ่อเอาเล่นดินหรือว่าเอาเล่นพะเนียดพ่อ
ตั้งแค่กับพะเนี่ยแค่กับดิน
อ๋อก็สลับกันเลยใช่ไหมพ่อ
ดินดินกับพะเนี่ย สลับกันเลย
ครับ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  อืมนี่แหละนี่แหละครับเอาเดี๋ยวดูประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันดูสึกว่ามันจะตกใจนะครับ
มันตกใจ
แปลกหน้าเนาะพ่อเนาะ
มันแปลกหน้าแปลกเสียง
ครับครับ ครับพ่อแล้วตัวนี้ล่ะพ่อไอ้ตัวนี้ล่ะ
โอ้ยนกไม้
อ๋อเป็นนกใหม่
นกไม้
นะครับเป็นนกใหม่ที่เป็นนกเฉลยนกดินหรือว่าเฉลยพะเนียดพ่อ
เลยพะเนียด
โอ้ครับ นกโซนไหนพ่อนกภูไหม
นกนกเตมันมัน โอ้ยแนวนก มันบ่ได้ดอกตัวต่อแต่แต่ไปซั่นล่ะ
อ๋อ ครับ
ได้ดอก
เอาทีนี้เดี๋ยวถามพ่อน้อมนิดหนึ่งว่าสมัยที่พ่อเล่นนกนี่ พ่อพ่อน่าจะได้เล่นทั้งนกโคก นกป่าโคกนกนาทามแล้วก็นกภูพ่อน้อมชอบนกป่าไหนมากที่สุด
โอ้ยนกเพิ่นนกมันเล่น
ฮะ
เล่น เล่นโคกมันมันดีกว่า สายภู
ยังไงพ่อลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือมันน้ำน้ำสายโคกมันมันดีกว่าสายภูเลยเพราะว่ามันเป็น กันสายภูมันนกตรงแดงบ่
ครับ
น้ำสายบ้านน้ำโน่นบ้านนกสีขาวดิมันขาวขาวอ่ะ
อ๋อเป็นนกออกเทาๆขาว
เท่าเท่าขาวดิคือเขาต่อมา
ๆครับ
กันต่อมานั่นมันก็ แดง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 ว่าแตะผู้มันจะนกแดงแดง
ครับ
มันเรียกว่าเป็นกัน
อืมเอาพ่อไม่ชอบนกแดงเหรอพ่อ
บัว
ทำไมถึงไม่ชอบนกแดงพ่อ
โอ้ย ไปเห็นอยู่ใส่มันเต้นดังๆอยู่
โอ้มันดิ้น
ดิน
มันเปรียว
เสียว
อืมครับ
อันนกดอนนั้น
สู้นกตามโคกตามทุ่งนาไม่ได้ใช่ไหมพ่อ
มันน้ำโคกห่อนี่บ่ได้บ่ได้
อืม
มันพุ่มก็กันเนาะ นก
ยังไงนะพ่อ
มันนกมันพุ่มก็กันนะ
นกพุ่มหมายถึงว่านกยืนดีเหรอพ่อ
ยืนเดี๋ยวมันมันต่ำอ่ะ
อ๋อ
มันจะบ่ขอดยอดขึ้นนะ
มันจะไม่ยืนสูง
เออเขาก็มันเขินอ่ะขาเขินอ่ะ
เหมือนนกภู โอ้ครับ
กันขาขันมันพุ่มมันก็ต่ำขันมันเขินก็กองดอง
อืมไม่ดีเลยพ่ออย่างนั้นไม่ดีเลย
ดินดองดองว่าดีดินดองดองเลย
เออดิ้นอย่างเดียว
ต่ำตุ้มซะนั่นแหละ
ครับมันจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะครับ
มันเป็นพุ่มตัวยังไงพุ่มพุ่มไปโอ้ยสั่นนะ
ครับ อ่าแล้วนกภูมันมี เห็นว่ามันตัวเล็กเหรอพ่อหรือว่ายังไงนกภูนี่
มันมันตัวน้อยอยู่ตัวแดงๆน้อยๆ
อืม
ตามไปต่อมาสุเทียวันเบงสั่น
ครับ
ว่านกตัวพุ่มตัวนั้นจักเทียอยู่น้ำมันมันไข่อยู่ นี่ตีนมันน้องเหลี่ยมมันก็ยกโคเขาก็ได้ม้วนกับโอ้ยภูมิงาม
ครับอื
มันจะต้องมันไป
ม ครับ
ต้องมาเปลี่ยนไป
ครับโอ้แสดงว่าพ่อหนอมนี่อยู่สายภูก็จริงแต่ว่า
โอ้ย
ชอบนก โคก
นกโคกนกโคกน้ำบานดีกว่า
อืม
ไปมาไปหลายเที่ยวผู้ก็ได้นับบ่ได้แล้วดังบ่บ่เป็นท่า
ครับ
ไม่ได้ตัวขากันเขินตัวแดงๆออกมาดิ้นมาทาน เห็นว่าเป็นท่าหรอก
เออ ครับอันนี้คือจากปากนะครับเซียนที่
อืม
อ่าเล่นนกภูเขานะครับแถวเนี้ยนะพ่อเนาะ
เออ
อ่าก็จะชอบนกโคกมากกว่า
นกโคกดีกว่า
ครับ
นกผู้บ่มักว่ามักดงมักผู้บ่มักนกบ่มัก
อืม พ่อนกที่มันอึดๆแบบเล่นทนนานๆนี่มันเกี่ยวกับพวกตัวใหญ่ตัวเล็กไหมพ่อมันหรือว่ามัน
บ่บ่บ่เกี่ยวกัน
มันเล่นยังไงพ่อนกที่มันอึดทนนานนี่มัน
มัน คุ้มทนทนมันแบบว่า มันก็หนึ่งเขาก็เลี้ยงมาน่ะนะเลี้ยงมามันโดนมันก็อืดตัว
อืมอายุเยอะ
เลี้ยงมามันโดนมันก็อืดเอออายุมันเยอะดีมันก็อืดแล้วบัดนี้
โอ
มัน้บ่ย้านหยังแล้ว
โอ้มันเอาง่ายๆว่าบ้านเราเรียกว่ามันเกณฑ์แล้ว
มันเป็นจั่งซั้น มันเกณฑ์น่ะบ่ย้านจังแนว
ครับ อ่าขออย่างเดียวว่าอย่าให้โดนเหยี่ยวโดนกระปูดใช่ป่ะ
เออเท่านั้นมีเท่านั้น
มีผลไหมพ่อมีผลไหมโดนเหยี่ยวโดนกระปูดในนก แบบว่ามันจะแบบเบาลงมันจะไม่ค่อยเอานกนี่มีมีผลไหม
บ่ บ่มีมี มี มันสิ กันตัวจังนึงมันสิเป็นสองเดือนสามเดือนเดี๋ยวมันก็สิขึ้น
อืม
กันตัวนึงลบไปเลย มันเห็นแล้ว
ครับ
ตัวเดียวตัวนึงเขามาจะให้มาให้ในบ้านศาสตร์มาให้ว่างั้น
ครับ
มันว่าเขาว่ามีนกกดเฮ็ดบ้าน
โอ้
บ่ขัน
อยู่บ้านนี่ขันดีไหมพ่ออยู่บ้านขันดีใช่ไหม
กันตัวนี้ บ่อยู่บ้านก็บ่ขัน
โอ้
เอามาบ้านมันว่าอัน ยามเช้ายามแลงขันสู่เทียมขันตลอดเด้
โอ้
พอแต่นกกันนี้เฮ็ดปุ๊บ
เขาเอามาแล้วมาเลี้ยงประมาณกี่อาทิตย์กี่เดือนถึงได้เอามาให้พ่อจากจากโดนที่โดนกระปูดอ่ะ
เขามาสองเดือนมันเอามาเปลี่ยน
โอ้
มาเปลี่ยนนกเออ
แสดงว่าพักไว้สองเดือนแล้วมันไม่ขึ้น
เออ บ่ขึ้นเลย
ก็เลยเอามาเอามาเปลี่ยนพ่อเลย
เอามาเปลี่ยนมันว่าอันพอ้ว่าซั่นว่าอัน
โอ
นกนกโกดเฮ็ดมันเนี่ยมันท่านขึ้นอยู่ซั่นบ่ทันขันว่าซั่น
สองเดือนแล้วประมาณสองเดือนใช่ไหมพ่อ
สองเดือนแล้วบ่ทันขึ้นอยู่ซั่นแต่ว่าขันยามเช้ามื้อแลงซื่อ
ขันปกติอยู่แต่ว่าไม่ได้คึกเหมือนเดิมใช่ไหมพ่อโอ้
ปกติ บ่ นั่นล่ะ
ครับได้ข้อวิเคราะห์อีกแล้วครับพี่น้องครับ
มันก็เลยเสียตัวนั้นล่ะ
แล้วทีนี้ยังอยู่ไหมนกตอนที่เอามาเปลี่ยน
ให้บักคนอยู่บ้านนี่ล่ะ
<laughs> ให้ตอบอีกแล้ว
มัน ต่อปีแล้วมันไปเลี้ยงให้ไปเลี้ยง
มาอยู่กับพ่อกี่เดือนกี่วัน
เอามาอยู่ท่านพ่ออาทิตย์เขามาเอาไป ว่าให้จะได้ตาตัวนี้เอาก็เอาตัวมันเลยเอาไป
เอา
หอยย้อนทางเราโรงเรียนไหม
ครับ
แคมงัวเขานั่น
มาอยู่กับพ่ออาทิตย์หนึ่งเป็นไงขันดีไหมหรือยังไง
ก็จะยามสามแรง
โอ้ครับนี่แหละครับก็ถือว่า
<laughs> นี่แหละมันมันมันบ่ฝุ่นไง
โอ้บางตัวตัวที่ไม่ฟื้นก็จะเป็นแบบนี้
เออแบบนี้
แต่ตัวที่ฟื้น ขนาด
มันก็อาทิตย์สองเที่ยขึ้น
แต่ขนาดบาทก็ยังขันใช่ไหมพ่อ
เออยังขันเออ
อื
มันเป็นบางโต
ม ครับ
ตัวนึงกับบ่ฟื้นตัวนึงกับฟื้นมันเห็นเห็นตัวนึงแล้วพยาบาลมาให้เพิ่นมาแลกนก
ครับ ครับ
วัวเพิ่นเอานกมันนั่นแม่แลกไหมนกกัน หัวจุกมาแลกนกอยู่เฮียนนี่แหละนกเขา
ครับ
อันนั้นเอาไปนกโกเทศมัน
เป็นยังไงพ่อตัวนั้นทีนี้
ก็คือกัน
เหมือนกันเลย
บัวขันเลย
เป็นเดือนสองเดือนเหมือนกัน
โอ้เดือนสองเดือนจนว่าอันหมดพยาบาลเอาเอานกนั้นมาเปลี่ยนเนาะก็จะมักวานภูมิมันใหญ่
อ๋อแต่ก่อนหน้านั้นเล่นดีใช่ไหมพ่อ
บอก โอ้เล่นดี
โอ
ต่อได้สบายแต่มันนกโกเทียนมือนั่นงวนนั่นโอ้ยเสียดายนก
้ นกกระปูดเข้าครั้งเดียวเลยใช่ไหมพ่อ
เอาครั้งเดียวตื่นไปเลย
จบเลย
จบ
นกใหม่หรือเป็นนกต่อแล้วพ่อนกตัวนั้น
เป็นนกต่อแล้วนกเจ็ดแปดปีปุ่น
โอ้โห
เศร้าเลยไหมโอ้ย
ครับ ครับเสียดายความหมานเสียดายความเก่งมันใช่ไหมพ่อ
เสียดายแล้วโอ้ยหมานทำนี่น่ะนะหมาน
อืม
ไว้งวดที่แรกไปสองวันกับสองโตบ่เนาะ เก่งนกตัวนั้น
อืม ครับสุดท้ายนะตอนนี้มาหยุดเพราะนกกระปูด
เออนกก็
อืมครับพี่น้องครับอันเนี้ยผมว่าดีนะที่พ่อหนอมพูดนี่คือเราได้ความคิดได้เราได้วิเคราะห์ว่าถ้าตัวมันจะขึ้นเนี่ยเหมือนผมเคยโดนเนี่ยมันประมาณอาทิตย์หนึ่งแผลหายมันก็ขึ้นเลยนะพ่อเนาะแต่อันนี้พ่อหนอมให้แนวคิดว่าขนาดสองเดือนแล้วใช่ไหมพ่อ
ขึ้นขึ้นเลย บ่ขึ้น
สองเดือนขันแค่เช้าเย็นเหมือนนกใหม่ใช่ไหมพ่อเหมือนเป็นนกใหม่เลยเอออันนี้ก็เป็นแนวทางนะพี่น้องครับให้ไปวิเคราะห์ว่าตัวไหนที่จะเล่นต่อเนี่ยมันจะขันเร็วนะพ่อเนาะแต่ถ้าตัวไหนที่มันแบบว่าโดนกระปูดแล้ว
มันเช้าเย็น เป็นซ้ำนกใหม่ ขันเลยเออแม่
สองเดือนสามเดือนแล้วก็ยังขันเช้าขันเย็นแค่เนี้ย
ยัง ยังบ่ทันขึ้น
แสดงว่าไม่ดีแล้วแบบนี้นะพ่อเนาะ
บ่ไปบ่รอดแล้ว
ครับไม่ดีแล้วเห็นไหมครับนี่ก็ถือว่า
ไม่ดีแล้วปล่อยเลย
ได้ความรู้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของคู่กันเนาะพ่อหนอมเนาะ
มันมันพอสองโตแล้วไหมก็สิว่าเนี่ย
อืม
ว่าขึ้นได้เลย
เจอสองครั้งแล้วใช่ไหมพ่อ
เออสองครั้งแล้ว
ครับ พ่อทีนี้ เคยสังเกตไหมว่านกบางตัวนี่ขันขึ้นปุ๊บนี่รู้สึกว่ากระปูดจะมาวนเวียนเหยี่ยวมาวนเวียนมันมีไหมพ่อนกที่เอาง่ายว่าหมันมันมันแล้วมันเหยี่ยว
บ่ บ่ บ่ปรากฏเองเที่ย
โอ้ยังไม่เคยเห็น
บ่เคยเห็นบ่เห็นว่านกอันนั้นมาวน เนื่องจากเราเข้าต่อไว้แล้วบัด นี้จากบัดเงินคือมันจะมาจังไหนยังบ่รู้จัก
โอ้ถึงถึงถึงข่าวพลาดคือเราไม่ได้เฝ้าแค่นั้นเองแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาตอนไหนทีนี้เนาะ
เออ เราบ่ได้เฝ้าเท่านั้น เออหมู่จัก
อ่าครับแสดงว่าพ่อหนอมยังไม่เคยเจอตรงนี้
บ่บ่
เออ
บ่เห็นมันบินวนบางนี่บ่เห็นเทื่อ คือคันข้อขาดนี่ครับ
อืม <laughs>
มีแต่เฮาบ่เห็น มันเข้ามายามใดแล้ว
เออเนาะ
ต่อที่ไว้แล้วบ่
ครับไม่ได้ฟัง
เออบ่ได้ฟังบ่ได้เบิ่ง
นะครับผมโอ้อันนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับ แนววิเคราะห์นะครับว่านกที่โดนกระปูดหรือโดนเหยี่ยวนี่ นะครับถ้าแผลมันหายแล้วนี่ถ้ามันขึ้นคึกปกติแสดงว่าเอาออกต่อได้
เอาได้
ครับแต่ถ้ามันขนาดแผลหายแล้วอะไรหายแล้วนี่ขันเช้าทีละคำสองคำขันเย็นทีละคำสองคำนี่
ปล่อย
ปล่อยเลยใช่ไหมพ่อหนอม
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยบ่ต้องห่วงบ่ต้องเอาแล้ว
ครับ ครับอันนี้คือแค่สองตัว
พอมันพอ เออมันพอแล้ว
ครับอืม
สิหลายนกก็ยังมันยัง มันบ่ขึ้นก็จะเฮ็ดจังไดเนาะ
ครับ อ่า
ทุนแล้วก็ทุนอยู่นี่ก็เฮ็ดอยู่เดือนสองเดือนก็คือเอา
ครับ ครับ ตัวลักๆนี่แหละเนาะ
เออนี่ล่ะสำคัญ
ครับ แต่ถ้าตัวที่มันแบบดื้อจริงๆโดนสองสามครั้งมันก็ยังเล่นเหมือนเดิมก็มีครับพี่น้องครับ
เออเล่นสบายมีมี
อ่า
มี
นั่นแหละนั่นแหละคือประเด็นเลยแหละนะครับฉะนั้นแล้วก็ถือว่าได้อีกหนึ่งข้อมูลแล้วกันนะครับไปวิเคราะห์ถือว่าดีมากๆเลยนะครับข้อมูลนี้นะก็ต้องขอขอบคุณพ่อหนอมนะครับผมก็จะเดินทางไปต่อนะไปหาพ่อใบก่อนนะครับเออดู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 กรงก่อนครับ
เออเห็นแล้ว
ฝีมือของของพ่อหนอมนะครับที่ ไปเรียนกับ พ่อใบมานะครับมันน่าจะคล้ายๆกันแหละพี่น้องครับแต่ก็จะไม่เหมือนกันทั้งหมดหรอกครับ นะครับนี่ เอ้าเหลือใบเดียวเหรอพ่อ
ว่ายังใหม่สมเด็จก็มี
คล้ายๆกันเลยครับพี่น้องครับลูกศิษย์กับอาจารย์นะครับ ถือว่าพ่อใบเป็นอาจารย์ได้เนาะพ่อเนาะ ครับนะพ่อหนอมก็ไปเรียนมาก็โอเคนะ
จานคักๆแล้ว
อ่าไม่ทำเหล็กเหมือนเหมือนพ่อใบเลยพ่อ
มันมันมันหนึ่งว่าผู้หนึ่งก็ถามหาไม้
โอ้
ผู้หนึ่งก็ถามหาเหล็ก
ครับ
ที่จริงไม้มันถามหาหลายกว่าเหล็ก
โอ้
จริงสั่น
ครับ
แต่เมื่อวานเมื่อวานมากก็จะก็ถามหาไม้เมื่อวานนี่แหละพวก้
ก็เลย โอ
แต่สมเลี้ยงมาวัน
ครับมาเอากรงกับอ่า
เมาโกงนี่แหละเมาไม้
เขาไปกี่ใบพ่อ
เมื่อวานไปสองสามใบดีแล้ว
โอ้ครับครับครับ
มันเป็นกัน
นี่ก็ไม่ต่างกันมากนะพี่น้องครับคล้ายๆกันอยู่นะครับ
มันอันนั้นเนี่ยมัน
ครับ
มันก็พิมพ์เดียวกัน
ครับคล้ายๆกันเลยแหละนะ
พี่จะเสียตามไม่สูงกัน
ครับ แต่ก็ของพ่อน้อมนี่จะสูงกว่า
สูงกว่า
จะสูงกว่าเนาะ
สูงกว่าของเรา
ครับจะสูงกว่าจะเน้นสูงของพ่อใบจะเตี้ย
เอาหันกับเอาเล็กไว้เนี่ยก็จะเอามาไปเลยนั่นสั่งไปมัน
นะครับ อื
เฮี้ยงครับตัวนี้
มครับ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 
ก็จะว่าเอาโอ้ยเอาเล็กเราก็จะเลือกไปละไปเอาหัน
เอาเหล็กยังไงเหล็กพ่อก็ทำเหรอ
ทำ
โอ้ทำเหมือนกันแต่วัสดุมันไม่ค่อยมีนะพ่อเนาะ
มันทำ สะดวกไหมอันทุเรื่องเฮี้ยนนั่นบางจะไม่เบิ่ง
เหรอโอ้เอามาดูมาดูครับนี่คือ อ่ากรงของพ่อหนอมนะพี่น้องดูครับจะแบบ เฉียงเฉียงนิดนึงนะครับเป็นแบบเหมือนใบพัดนั่นแหละ นะครับจะไม่ตรงแทงตรงแบบนี้ครับจะแทงเฉียง นะครับเนี่ยครับ จะเฉียงเฉียงนะเหมือนใบพัดพัดลมอ่ะนะครับเหมือนใบอ่าเหมือนพัดลมเลยครับผม อาจจะไม่ตรงแบบนี้ตรงดิ่งลงมานะครับ อืมครับ ก็อาจจะช่วยในการแข็งหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนซี่รถอะเนาะซี่รถเขาจะสานขัดกันนะครับ ขัดกันขัดกันไปเรื่อยๆนะแต่ของพ่อน้อมนี่อาจจะ คล้ายๆกันนั่นแหละครับ เนาะทำให้ความแน่น นะแต่ว่าซี่ก็จะเป็นแบบแบนๆนะพี่น้อง นี่ อันนี้ก้นยังไม่เรียบร้อยนะครับก้นกรงยังไม่เรียบร้อยยังไม่ได้ ทำอะไรอย่างนั่นนะครับนี่ นะครับ ครับก็มาดูกรงเหล็ก นะครับนี่กรงเหล็กเนาะเมื่อกี้ผมดูตูดของกรง พ่อน้อมผมเพิ่งมาสังเกตว่ามันจะเฉียงเฉียงใช่ไหมครับจะเหมือนใบพัดนี่เนาะเป็นเหมือนแบบก้นหอยหรือใบพัดเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ไปพัด
เอออันนี้ออกแบบอันนี้ไม่เหมือนของพ่อใบนะ
ว่า
เออ
คือกัน
เนี่ยครับจะมีลายที่เป็นของแต่ละช่างนะครับผมจะเอียงเอียงนิดนึง นะครับนี่โอ้นี่เป็นลวดลวดอันเดียวกันไหมพ่อ
เดียวกันกับเขาไม่ใบ
โอ้อันเดียวกันเออเอออันนี้เท่ากันเลยพี่น้องครับ
เดียวกัน
ทีนี้ก็ถ้าดูแบบนี้คือจะเหมือนกันกับของพ่อใบเลยครับนะเตี้ยเท่ากันเลยนะแต่ข้อสังเกตคืออยู่ตรงนี้ครับตรงนี้มันจะเฉียง
เสียง
นะครับสาเหตุที่ทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะมันแน่นหรือว่ายังไง
มันมันเกี่ยวกับเบ้าแท่ง เวลาแท่งแท่งแท่งตรงว่าตรงนั่น
ครับ อ๋อครับ
กันนะ
ส่วนมากจะไม่ตรงแสดงว่าแทงไม่ตรงใช่ไหมครับนี่
แท่งว่าตรง
อืมครับแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบนี้กรงไม้ก็เป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ
แบบนั้นแหละ
จะสูงกว่ากันนะครับสังเกตได้เลยว่าสูงกว่ากันนะครับ
ตัวว่ากัน คือตัวนี้ตัวนี้มัน
ครับ
มันเป๋เลยตัวนี้มันตึกสูง
อืม
ก็ไม่นะไม่นะไม่นี่เฮ็ดมันมันจะโหน
ครับ
ตัวเล็กมันจะบ่โหน
อืมกี่ซี่แล้วพ่อนี่ทั้งหมด
นะ
กี่ซี่นับ
หกสิบหกสิบหกสิบแปด
หกสิบแปดซี่
มันแล้ว
นะครับอันนี้ก็เหมือนกันไหมพ่อ
อันนั้นมาถึง อันนั้นอยู่อันนั้นอยู่ห้าสิบห้าสิบสองห้าสิบสามเนี่ย
อืมอันนี้ไม่ถึง โอ้ครับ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 
ตัวนี้มันที่ก็กันนี่กันเป็น ห่าง
อืมครับนี่แหละนี่แหละนะครับ ที่ กรงของ ลูกศิษย์ของพ่อใบนะครับถือว่า ไปร่ำไปเรียนมาก็ถือว่าคล้ายๆกันอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่ามันจะต่างกันอยู่สไตล์ของใครของของเรา นะครับเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมนะครับพ่อหนอมเดี๋ยวว่างๆช่วงนกคึกแล้วพ่อเนาะค่อยไปต่อนกด้วยกันอีกเดี๋ยวชวนพ่อบันพ่อขอด
อ่า
พ่อขอดนกกระปูดกินวันนั้น <laughs> นะครับโอ้ยพ่อขอดดีเหลี่ยมแต่ผมแล้วครับเออหลายรูปแบบนะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อหนอมวันนี้ที่ให้ชมนกแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับนกที่โดนกระปูดแล้วขึ้นเร็วขึ้นช้านี้บ่งบอกได้ว่าเลี้ยงได้หรือ เลี้ยงไม่ได้นะพ่อเนาะก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยดวงใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็จะลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลกับใครสำหรับผมกับพ่อหนอมนะครับบ้านโคกกลางนะครับ
หมู่ที่หมู่ที่ห้าหมู่ที่ห้า
หมู่ห้านะครับอำเภอ
ตำบล อำเภอโนนสัง
โนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนั่นเองนะครับก็ต้องขออนุญาตท่านไปหาพ่อใบต่อนะครับไปก่อนครับพ่อหนอมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ตำบล ตำบลโนนสัง